สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาตกปลากันอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กยืนไม่ค่อยดีนะหินเยอะนะ มีพี่ๆนาๆในกลุ่มเนี่ยเขามาตกบ่อยนะครับแล้วก็เห็นเขาได้ตัวนะปลานิลไซส์โบโบเหมือนกันนะประมาณโลได้นะครับก็เลยอยากมาลองดูนะครับว่าจะมีตัวไหมเนี่ยเช้าๆเนี่ยผมมาถึงปลาขึ้นดีมากเลยนะผมมาถึงที่นี่ก็ราวๆประมาณ หกโมงนะครับเกือบเกือบหกโมงนะครับลงเบ็ดเสร็จอะไรตอนนี้ก็น่าจะหกโมงครึ่ง เดี๋ยวมารอติดตามลุ้นกันดูเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นชิปกระจุยบวกกับลำฟาดปลานิลนะครับ รอดูว่าจะได้ตัวไหมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเราลุ้นกันดูว่าจะมีผลงานส่งพี่ๆนานาให้ได้ชมกันไหมนะครับ อากาศดีอยู่นะวันนี้ เบาจังวะ สู้ สู้ไปยังไงเนี่ย เลย มาครับตัวแรก มาไง กระสูบ กด แก๊ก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 อย่างเงี้ยเลยนะ เราก็นึกว่าโดนปลานิลละ ตามหาต่อครับ อ๋อ ใหญ่ โอ้ ปลานิลนะครับ มาพันกันข้างใน อุตส่าห์กิน ศูนย์จุดแปด นะ โอ้โหผมลง ศูนย์จุดแปด เอาไว้สองคันลง ศูนย์จุดห้า ไว้สามคันลง ศูนย์จุดสาม ไว้คันหนึ่งสองคัน หลุดข้างหน้า ก็สายตึงตลอดนะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเหมือนเดิม วันนี้ก็คงไม่มีผลงานส่งนะครับได้ปลากระสูบแค่ตัวเดียวนะก็คือปลากินเนี่ยไปหลายทีนะครับวันนี้แต่ว่าผม ทำหลุดหมดเลยนะครับเลยหมดกำลังใจนะก็ไม่ค่อยได้ถ่ายภาพบรรยากาศเลยเอาที่หลุดจะๆเนี่ยก็คือสองตัวนะครับมีตัวที่พี่ๆนานาน่าจะเห็นแล้วตัวหนึ่งนะก็หลุดนะครับมันติดเหมือนแบบสลายหรืออะไรสักอย่างนะครับข้างหน้านะครับ อีกตัวหนึ่งก็ติดที่เดิมเหมือนกันนะครับ ก็คงจะเป็นเพราะเบ็ดอาจจะเล็กไปนะครับก็ใส่ ศูนย์จุดห้า ด้วยแล้วก็มี ศูนย์จุดสาม ด้วยแต่ ศูนย์จุดสาม วันนี้ไม่กินกิน ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาลองใหม่เราต้องตามหามันให้เจอถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับก็ติดตามดูคลิปหน้าได้เลยเดี๋ยวผมกลับมาซ้ำที่นี่แน่นอนครับ